จองฮ๊อก โต เทอ เอ๊ง
ចង់ធ្វើបងចង់ធ្វើ
อยู่นี่เราจะไม่ใช้สารเคมีนะ
อยู่นี่บ่ได้ขุดดินได้บ่ต้องมาหดน้ำ เขาเติมแค่รอบเดียวที่ลงกองแล้วกันรอเก็บกินเลยค่ะ สิบสามถึงสิบห้า วันนี้เฮาเฮาก็กินได้แล้วเนาะถ้าแม่นเฮาปลูกปลูกกินนะต้นเดียวตัวนี้คือเดือนกว่ามันจะแตกออกแบบนี้คือถ้วยตัวถ้วยปลูกตัวนี้มันแตกแล้วค่ะ เฮาก็เอาออกไปปลูก หรือเฮาสิเอาออกไปขายก็ได้
เอาเมืองหน้าละอ้อยนี่
ល្អល្អការរៀបចំអីស្អាតហើយទីមួយយើងអាចតាមបដាំតាមផ្ទះលម្អផងក៏ដូចជាយើងបានញ៉ាំផងណាបានទាំងពីរ
เวลาเขาไปลงจังซี่เนาะเขาก็สิฉีกออกแบบนี้ไปใส่ถ้วยตุกถ้วยตุกแบบนี้น้ำนี่ต้องเติมให้มันเต็มกล่องนะคะ นี่
นี่ต้องต้องวัด ปุ๋ยเป็นเป็นปุ๋ย
เพราะว่าค่ะเพราะว่าทางสวนเฮานี่จัดให้เรียบร้อยคือเฮาท่วงแล้วแล้วเฮาก็ปล่อยทิ้งเลย
ก็ปลูกได้ทุกอย่างใช่ไหม
แม่ปลูกได้หมดทุกอย่างค่ะเพราะว่าอยู่นี่ลอกหมดทุกอย่าง
อันนี้มาจากที่ไหนนะ
จากกัมพูชาครับ
กัมพูชา
ครับ
ติดตามทั้งช่องทางใดครับ
เพจเพจเห็นเห็นพี่ไลน์
เออเห็นพี่ไลท์
ตั้งใจมาหรือว่าผ่านมา
ตั้งใจมาครับ
สามถึงห้าวันเป็นก็งอกสิบสามถึงสิบห้าวันก็เก็บกินได้
จริงๆแล้วผม เคยเรียนการเกษตรมาแล้วแต่ เรา ไม่เคยเห็นไอ้ทำในของโฟม
อ๋อว่าอาอาข้างเลยนะแต่ยังต้องดักสนใจอยากไปทำเลยครับเพราะว่าเห็นมันง่ายดีครับง่าย
อยากไปทำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นกล่องทรงสูงเนาะเขาก็จะใช้หนึ่งถ้วยตวงครึ่ง เก็บกินได้เลย
ได้นะเก็บกินได้นะไม่ได้ฉีดยา
เพราะว่าปลูกง่ายง่ายดีแล้วก็สวยปลูกง่ายแล้วก็ มัน แบบไอ้บ่มียามีอย่างนะ
មានមើមវាមកហ៎
นี่มือมันนี่คุณจะดอก
แตงกวาแตงกวาพวง
ดูแล้วอยากไปทำไหม
อยากอยากทำ
เห็นไหมเราไม่ต้องใช้ดินเลย
มัวมือให้จังเฮ เฮดำมลอกเอเจริญ จะนับ
ចង់ដាំ
จังต้องเอาบ่
បាទចង់ដាំស្លាត់
อ๋อส
ลัดហើយនឹងត្រសក់ចារំ
ว่าอยากปลูกสลัดกับแตงกวา
ชิมได้ชิมได้ไอ้เฮากับบุ้งเขมร
มากระบอกแต่ละ
เขมรอยู่ไหนเขมร
ប្រកែរៀបចំស្អាតបាទហើយ
สะอาดเนาะ
បាទ
สะอาด
តាក់ភ្នែកចារំឲ្យចង់ដាំដែរ
อันนี้ร่างมันเยอะเราต้องใส่กล่องใหญ่หน่อย
อันไหนดีกว่าอันนี้อันอันนี้ดีกว่า
ตัดชำดีกว่าอันนี้สองต้น อันนี้ได้เดือนหนึ่งค่ะ เฮาผสมอย่างละถ้วยตวงเหมือนกันแต่ว่าเฮาสีใส่บ่ได้เต็มนะเพราะว่าเฮาสีเอาแค่ ให้น้ำมันถึงแค่ตรงนี้ แต่เฮาก็ปล่อยไว้เด้อ
ไปรอรอ
อ๋อ
คือโยกไปโยกตัวตัวตัวหมูตัวหมู
อันนี้บัดดำดำ
នេះដាំបានច្រើនដងហ៎មែនទេបង
បាទ
เป็นรถไฟนะ แก้วนะครับเป็นแก้ว
กวน เหมือนตะกวนจัน
เออกวนแก้วฮะ
ชิมได้
เป็นไง
มาแซ่บมือเดือนนะน้องมือเดือน ที่จักปนอกเลยปนที่ทมปนอกเลยกันแล้วยังเก็บเหรอตึกกันนอกสิ
ហើយត្រូវទឹកភ្លៀងអត់អីអាហ្នឹងទឹកត្រូវភ្លៀង
ตึกเลียงว่ากันยืนดำนี่ตึกเลียงว่าว่าไปจีรจากน้ำนะก็ยืนต้องที่นู่นเป็นเรื่องงู ก็เรื่องแดด
แต่จริงๆก็ตั้งใจมาอยู่เนาะเห็นนั่งแท็กซี่มา
ใช่ ใช่
คิดว่าถ้าตั้งใจมาแล้วก็น่าจะไปทำใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อความรู้สึกของน้องๆที่มาจากกัมพูชานะครับเนาะบ่ได้เป็นนักศึกษาหรอกเนาะแต่ก็คือมาเรียนรู้อยากจะมาทำเกษตรเพราะว่าติดตามจากในเพจมาโอเค ขอบคุณน้องๆนะครับเนาะครับผมครับครับมีอะไรก็ปรึกษาได้ในเพจเลย